นึงค่ะก็
อ่าเป็นไงบ้าง ว่ากับคำว่าว่าที่
ก็ อ๋อหนูไม่คิดอย่างนั้นเลยค่ะพอดีว่า คือ แฟนเอ่อว่าที่เอ่อเขาเรียกว่าอะไรคู่หมั้นใช่
คุณตี้อะค่ะ
<laughs> ว่าที่คู่หมั้นคือนิสัยดีมากแล้วก็คือแค่ดีใจค่ะที่ช่วงนี้คือจะได้แบบว่าก็คือว่ามัน
เออ เล่า moment หน่อยได้ไหมว่ากับการไป็ขอกันยังไงนู่นนี่
<laughs> ก จริงๆแล้วขอกันเองสองคนค่ะแต่ว่าแบบว่า เหมือนได้มีขอกันสองคนแบบ private มากๆแล้วก็ตกใจอะค่ะเพราะว่าแบบใส่ชุดนอนอะไรอย่างเงี้ย <laughs> แต่ว่า อันนี้อันที่รูปที่ออกมาคือแบบว่าอีกตอนเช้าอะค่ะเขาเอาดอกไม้มาให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยได้รูปแบบ ง่าย official ง่ายๆเลยค่ะ
Official
แต่ตอนนี้แบบสาว่ทั้งประเทศแบบอิจฉาเราแทนแล้ว
<laughs> ใช อะไรนะคะ
สาวทั้งประเทศ
สาวๆทั้งประเทศอิจฉา
โอ้ยไม่เลยค่ะหนูว่าถ้าใครมีคนรักทุกคนก็ดีหมดค่ะ
โอ้ยอ่ะอธิบายที่แฟนเราเขาดียังไงบ้าง
ใช่ เออแฟนมิลลี่ดีมากค่ะเขินอะ <laughs> แต่ว่าเหมือนแบบว่าคือเขาเขานิสัยดีค่ะแล้วเป็นผู้ใหญ่แล้วจริงๆเราเรารู้จักกันมานานมากแล้วอะค่ะก่อนที่จะแบบว่า ได้ตกลงคบกันแล้วก็ได้ตกลงมั่นกันนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วมิลลี่รู้จักเขามาแบบเป็นสิบปีแล้วอะค่ะ
เออ
ใช่ ใช่ค่ะก็ดีใจค่ะที่มั่น
หลายๆคนแซวว่าแบบการเป็นสะใภ้แบบว่าที่สะใภ้เนี่ย
ใช่ค่ะจริงๆ
มัน มันกดดันไหมมันยิ่งใหญ่ไหมลูก
ก็กดดันค่ะเพราะจริงๆแล้วว่าตอนที่คบกันก็ไม่ได้ปิดนะคะแต่ว่าก็ไม่ได้เปิดเพราะว่า
เออ
ก็ มิลลี่ค่อนข้างให้ความเป็นส่วนตัวกับเขาด้วยอะค่ะก็เลยแบบว่า
เออ
วันที่เราตกลงว่าเราจะ ไปอีก chapter หนึ่งก็เลยก็เลยก็เลยเปิดอะค่ะ <laughs> คนก็ตกใจ
กี่ปีนะกับความสัมพันธ์ครั้งนี้
คบกันหกปีค่ะค่อนข้างนานเลยใช่
เขาเป็นคนยังไงบ้างในสายตา
อ๋อเป็นผู้ใหญ่ค่ะทำงานเก่งแล้วก็เป็นคนดีมากๆค่ะจิตใจเขากว้างมากค่ะคือรู้สึกว่าเป็นคู่ชีวิตที่ถ้าแบบมิลลี่จะเลือกถูกแล้วเขาก็แบบว่าเป็นมิลลี่รู้สึกว่าโชคดีอะค่ะ
เออ
ใช่ <chuckles>
ที่ผ่านมาที่ผ่านมาเขาดูแลเรายังไงบ้าง
โอ้ยดูแลดีมากค่ะคือเขาก็ไม่ได้หวือหวาอะไรไม่ได้แบบแต่เขาเป็นคนที่ ให้เกียรติแล้วก็แบบ respect เราแล้วก็ take care เราดีอะค่ะก็คือมิลลี่รู้สึกโชคดีค่ะ <chuckles>
วางแผนกันยังไงบ้างลูก
เอ่อวางแผนเยอะแล้วค่ะมิลลี่ก็ได้ชุดแต่งงานแล้วใช่
หลังจากนี้
<laughs> แล้วก็ ตอนนี้ก็คือ plan งานแต่งวันที่ครบแล้วค่ะ
ปีนี้หรือปีหน้าครับ
ปีหน้าค่ะใช่ก็ไม่นาน
เตรียมตัวทันไหมคะ
ตอนนี้เหลือ diet ค่ะ <laughs> แต่ว่าเตรียมตัวก็คือง่ายๆคือมิลลี่ว่าคู่มิลลี่กับพี่เขาคือค่อนข้าง
เออ
simple มากค่ะคือเอาที่สบายแล้วไม่อยากเครียดเกิน
อืมอืม เออ
ใช่ค่ะ
เราจะบอกวันได้ไหมคะ
ไม่เอา
เอางี้ต้นกลางปลาย
<laughs> แต่ว่า เอ่อต้นค่ะ
ต้นปี
เร็วเร็วค่ะ
แต่งงานแล้วมิลลี่ยัง
ยังจะทำงาน
แสดงอยู่ไหมหรือว่าเข้ามาช่วยดูแลค่ะ
เอ่อ โอ๊ยไม่ขนาดนั้นค่ะ เอ่อมิลลี่ยังรักการแสดงอยู่ค่ะ แล้วก็จริงๆแล้วจะมีผลงานเร็วๆนี้ค่ะ ก็คือก็ดูไปเรื่อยๆดูว่าแบบหลังแต่งงานแล้วเราจะมีครอบครัวเลยไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ว่าเรายังแสดงก่อนหรือว่าเว้นก่อนอย่างเงี้ยค่ะ
ซึ่งเขาเขาก็ open ใช่ไหมคะที่เรายัง
รับงานทำงานในวงการบันเทิง
เออโอ open มากค่ะเขาเขาแบบอยากให้เราทำงานด้วยเอาที่เราเราเราชอบอะค่ะ
เออ
เขาไม่ซีเรียสเลยค่ะ <laughs> ใช่
เออ กดดันไหมกับคำเนี่ยพี่ถามคำว่าคำว่าว่าที่สะใภ้แบบสื่อยักษ์ใหญ่
เออ ไม่ไม่ได้กดดันแล้วก็แบบว่าไม่ใช่ไม่กดดันด้วยคือเราก็
เออ
เป็นตัวของเราเนี่ยแหละค่ะแล้วก็รู้สึกว่าก็แบบ
เออ
โชคดีที่ได้มาอยู่ในครอบครัวที่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็แล้วคือพ่อแม่เขาพี่น้องเขาทุกคนคือน่ารักหมดก็รู้สึกว่าเราโชคดีมากอะค่ะ
เพราะอย่างที่ผ่าน
เออ
ใช่
อย่างเพราะที่อย่างที่ผ่านมาคนอาจจะยังไม่ได้รู้ว่าเราแบบคบหาดูใจอะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนนี้ทุกคนเขารู้ทั่วประเทศแล้วลูก
ใช่ ใช่ก็แบบก็ก็ก็เข้าใจว่าตกใจแต่ว่าหนูก็ <laughs> คือเราไม่ได้ปิดเลยอะค่ะเราไปไหนมาไหนด้วยกันตลอดแต่คือผู้ แฟนเอ่อแฟนหนูอะค่ะคือเขาเขาเป็นคนเงียบๆเหมือนกันนะคะเขาก็เลยแบบคนก็เลยอาจจะเอ้ยแบบอ้าวเหรอเป็นแฟนคนนี้เหรอแล้วแบบไม่รู้มาก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ ใช่ค่ะ
แต่ตอนที่แบบเป็นข่าวออกมาได้คุยกันไหมคะ
คุย <laughs> ก็ตกก็ตกใจก็ตกใจก็ตกใจทั้งคู่ว่าโอ๊ยมันมันคนคนดีใจกับเราเยอะแล้วก็คนก็ตกใจเยอะแต่ก็แบบพอเดาออกอะค่ะพอคนแบบ
<laughs> คุยว่าเขาว่ายังไงบ้าง ใช่
ไม่เคยรู้ว่าเราแบบคบกันมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วมิลลี่ก็ไม่ได้แบบว่า เปิดเปิดตัวเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือเปิดเปิดตัวทีเดียวมั่นแล้วค่ะ
<laughs>
คือพิธีพิธีจะมีพิธีอะไรบ้างคะ
<laughs> ใช่ เอ่อจริงๆแล้วเป็นพิธีเรียบง่ายอะค่ะอันแรกคือน่าจะเป็นพิธีกับครอบครัว ทั้งสองฝ่ายแล้วก็ผู้ใหญ่ที่เราสนิทแล้วก็อีกอีกอันหนึ่งก็เป็นแค่กับเพื่อนนะคะคืออาจจะเป็นพิ งานที่ไม่ได้ใหญ่มากที่คุยคุยกันไว้อะค่ะเพราะว่าอยากได้แบบ intimate แล้วก็แบบว่า อยากได้แบบที่เรา happy กันจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สถานที่จะเป็นแบบว่า
เอ่อ
เอ่อ outdoor หรือ indoor คะ
ทั้งคู่ค่ะ <laughs> ใช่ค่ะ
อ๋อ
เออปีหน้าพร้อมเปลี่ยนนามสกุลใช่ไหมคะ
ก็ก็พร้อม <laughs> คือไม่ได้พร้อมอย่างนั้นแต่ก็พร้อมแบบมีชีวิตครอบครัวแล้วเพราะเราคบกันมานานใช่ค่ะแล้วก็แบบว่าเราก็แบบทั้งคู่ก็พร้อมอยากมีครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
<laughs> ค่ะเออ โอเค
ใช่ขอบคุณค่ะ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 
ยินดีกับมิลลี่
เปิดมองกล้องหน่อย
อินเสิร์ตมองกล้องก่อนลูก
อ๋อโอเค ได้
กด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 
ไม่มันสูง
ตอนนี้ก็ขอเรียนเชิญทุกท่านนะคะเข้านั่งประจำที่กันได้แล้วนะคะ